สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับธีรเดชสั่งสงเนินนะครับชื่อเล่นสนุกเกอร์นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ sales engineer ของอีซูซุคิงยนต์โคราชนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับเจ้าคันนี้นะครับ FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ MIXER มีอะไรที่ทุกคนต้องรู้กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แล้วก็มีอะไรน่าสนใจนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมครับครับ อันนี้ก็จะเป็นภายนอกหัวเก๋งนะครับของ Isuzu นะครับ FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ กระจกนะครับกระจกบังลมหน้าขนาดใหญ่นะครับผม ใบปัดน้ำฝนนะครับ จะเป็นเฉพาะรุ่น FRR ทั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบ และ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ ที่จะเป็นปัดออกสองข้างนะครับ นะครับ ความปลอดภัยนะครับก็จะเป็นในส่วนของที่จับนะครับสองข้างซ้ายขวานะครับ แล้วก็ที่เหยียบขึ้นซ้ายขวานะครับ เวลาขึ้นทำความสะอาดกระจกหรือบนหลังหัวเก๋งนะครับ ก็จะจับแน่นแล้วก็กันลื่นไม่ให้ลื่นไถลลงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับ โลโก้ อีซูซุนะครับขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มาส่วนของกระจังหน้าแบบใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จะเป็นสีเงิน นะครับผมตัวนี้นะครับ ระบบส่องสว่างนะครับ ไฟหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟแบบใหม่นะครับ ชุดไฟหน้านะครับ รวมถึงไฟตัดหมอกเขาจะเรียกว่า แอล อี ดี Tech นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ทั้งไฟสูงไฟต่ำนะครับ ในหลอดเดียวกันนะครับ ไฟหรี่ ตัวนี้ใช้คำว่าไฟหรี่นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่อ่าไม่ใช่ Daylight หรือ Daytime นะครับ ต้องเปิดเป็นไฟหรี่ถึงจะติดนะครับ ไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับ แล้วก็ชุดตัวนี้จะเป็นชุดตกแต่งนะครับ เพื่อให้เข้ากับกระจังหน้าสีเงินนะครับผม ไฟตัดหมอกนะครับเป็น แอล อี ดี สีขาวนะครับ รวมกันก็จะเป็นชุด แอล อี ดี Tech ที่ให้ความส่องสว่างสวยงามนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวเก่าจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนี้ตัวใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ กระจกมองข้างทั้งซ้ายทั้งขวาเป็นขนาดใหญ่แบบใหม่นะครับผมสำหรับตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ครับผมระบบช่วงล่างของรถบรรทุก FRR Mixer นะครับ เบอร์ยางนะครับจะเป็น แปดสองห้า นะครับ สิบหก นะครับ ก็จะเทียบเท่านะครับ สิบสี่ ชั้นผ้าใบนะครับ ยางตัวนี้จะเป็นยางผ้าใบล้วนนะครับ มียางในนะครับ กระทะล้อ สิบหก นิ้วนะครับผมเหมาะกับงานสมบุกสมบันครับ ไว้ตะกุยนะครับ ยางตัวนี้เหมาะกับงานประเภทนี้โดยเฉพาะเลยครับผม ระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นในระบบของ Air Over Hydraulic นะครับ หรือ เรียกเรียกว่าเบรกจิฟฟี่นะครับ เป็นระบบลมดันน้ำมันนะครับ ก็จะมีตัวน้ำมันเบรกนะครับ แล้วก็ชุดกรองดักความชื้นนะครับ ไว้ดักความชื้น นะครับผม มีหม้อแบตเตอรี่เนาะตัวนี้นะครับ เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ สอง ลูกนะครับผม ยางหลังก็เป็นยางผ้าใบเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะปรับนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็จะเพิ่มจากแหนบช่วยนะครับ จาก สาม แผ่นเป็น ห้า แผ่นนะครับ ตัวนี้ แหนบช่วยนะครับ แหนบช่วยจะอยู่ด้านบน นะครับ แล้วก็แหนบหลักจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ เพิ่มความทนทานเข้ามานะครับ ก็ก็จะมียางอะไหล่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกโม่ของบริษัท เอ็น เอส เค สำหรับรถโม่ปูนนะครับ อุปกรณ์สำคัญตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า เวลารถโม่ปูนที่วิ่ง MIXER ปูนผสมเสร็จนะครับ เพื่อไปลงหน้างาน จะทำให้ลูกโม่ตัวนี้ครับต้องหมุนตลอดเวลานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟ วี พี ที โอ ตัวนี้นะครับ ออกมาจากโรงงานเลย ไม่ต้องไป ดัดแปลงติดตั้งเพิ่มเติม คือรถรุ่นนี้เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อให้ทำรถผสมปูนโดยเฉพาะนะครับ ทำให้ไฟ วี พี ที โอ พี ที โอ ออกมาจากโรงงานนะครับ ใช้กำลังออกจากเครื่องยนต์ทำให้ลูกโม่ตัวนี้นะครับ หมุนผสมปูนได้ตลอดเวลาระหว่างที่ระหว่างทางที่เอาไปส่งปูนนะครับผม ตัวนี้นะครับ ถังน้ำมันตัวนี้นะครับ จะให้มาทั้งหมด หนึ่งร้อย ลิตรนะครับ เป็นน้ำมันดีเซลนะครับ เติมได้ตั้งแต่ บี เจ็ด บี สิบ นะครับ จนถึง บี ยี่สิบ เติมได้หมดนะครับ แล้วก็จุดขายอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า เพลา เพลาท้ายนะครับ เฟืองท้ายขนาดใหญ่นะครับ ผมสามารถรองรับน้ำหนักได้ ถึง เจ็ดตันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็อัตราทดเฟืองท้ายอยู่ที่นะครับ อ่า หกจุดหนึ่งสี่สาม นะครับ สามารถ อ่า ให้กำลังในการออกตัวแล้วก็ถอยเพื่อเข้าไปเทปูนได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับผม ครับ เรามาดูเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องเก๋งนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มแรกเริ่มแรกตั้งแต่ตัวนี้นะครับ เก๊ะใส่ของ เนาะ มีทั้งด้านบนด้านซ้ายนะครับ บนซ้ายขวานะครับ ตัวนี้มีตัวล็อก เห็นไหมครับว่าเรามีตัวล็อก ให้สามารถหยิบเก็บ ของได้ทั้งสองฝั่งนะครับ บังแดดนะครับ ซ้ายขวา เนาะ อ่า นะครับ ตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้นะครับผม โอเค ตัวนี้นะครับก็จะเป็นระบบล็อกประตูนะครับ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเนาะ ทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับผม ตัวนี้ก็จะให้ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ ส่องสว่างภายในห้องเก๋งเวลารถจอดเวลากลางคืนไว้หาของเนาะ อ่า สว่างสวยครับ สิ่งต่อมาที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับสำหรับ ชาร์จแบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน หรือสามารถอ่าหรือจะเป็นตัวแท็บเล็ตสามารถชาร์จได้นะครับ ตัวนี้ระบบปรับอากาศให้มานะครับผม สามารถปรับทิศทางได้หกทิศทางนะครับ แล้วก็มี พัดลมแอร์สี่ระดับนะครับ ความแรงแอร์เนาะ เครื่องเล่นนะครับ สามารถเล่นได้ทั้ง ซี ดี เอ็ม พี สาม ตัวนี้นะครับผมได้เลย แล้วก็ ส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรือนไมล์นะครับ เรือนไปเป็นระบบดิจิตอล มีเกจวัดรอบเครื่องยนต์ความเร็วนะครับ แล้วก็เกจในส่วนของวัดแรงลมของระบบเบรกนะครับ Primary ก็จะเป็นล้อหลังนะครับ Secondary ตัวนี้ก็จะเป็นล้อหน้าเนาะ ครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ เป็นรถผสมปูนรถ MIXER เนาะก็เครื่องยนต์นะครับก็จะเป็น สี่ เอช เค นะครับ ให้กำลังสูงสุดที่นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้ารอบ สองพันหกร้อย รอบนะครับ แรงบิดสูงสุดที่ ห้าร้อยสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบนะครับ ก็จะเป็นช่วง flat torque นะครับ ให้กำลังต่อเนื่องนะครับ เกียร์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรหัสนะครับ เอ็ม แซด แซด หก ดับเบิลยู นะครับ เป็นเกียร์ synchromesh ตั้งแต่ หนึ่งถึงหก เลยนะครับ ความหมายของ synchromesh ก็คือรถไม่หยุดนิ่งนะครับ ก็สามารถเข้าเกียร์ได้ เกียร์หนึ่งก็รถไหลเข้าได้ เกียร์ถอยรถไหลเข้าได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเกียร์ถอยก็แนะนำอยากให้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็อยากให้หยุดนิ่งก่อนแล้วก็ค่อยเข้าเกียร์ถอยนะครับผม เกียร์สุดท้ายของเกียร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ overdrive ที่เกียร์หกนะครับ ก็จะให้อัตราทดที่น้อยกว่านะครับ ก็คือศูนย์กว่าๆนะครับผม เกียร์ overdrive คืออะไรก็จะเป็นอัตราทดเกียร์นะครับ ที่ทำให้นะครับเครื่องยนต์ทำงานน้อยนะครับ เครื่องยนต์หมุนไม่ถึงหนึ่งรอบนะครับ แต่เพลากลางหมุนไปถึงไปหนึ่งรอบนะครับ ก็ทำให้เครื่องยนต์ลดการทำงานนะครับ ให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของรถรุ่นนี้นะครับ รอบที่ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะมาดูที่ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ถ้าอยากให้ขับประหยัดแล้วก็ให้กำลังสูงสุดนะครับ ก็ดูในส่วนของ Green Zone นะครับ Green Zone ก็จะเป็นในรอบตั้งแต่ หนึ่งพัน รอบจนถึง สองพัน รอบนะครับ ก็สามารถทำให้รถประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ให้กำลังสูงสุดนะครับเวลาเราเปลี่ยนเกียร์แต่ละเกียร์นะครับ ตัวนี้ สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้นะครับ เราก็จะเพิ่มเรื่องความปลอดภัยเนาะเรื่องในส่วนของชุด ออดเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของระบบล็อกหัวเก๋งนะครับ ในกรณีถ้าอันนี้คือล็อกหัวเก๋งเนาะในกรณีถ้าเราไม่ได้ล็อกหัวเก๋งนะครับ ที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ก็จะมีไฟโชว์นะครับ เป็นรูปล็อกหัวเก๋งแล้วก็จะมีออดเตือนออดนี่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ แต่ถ้าเราสมมุติว่าเราล็อก อ่า เรียบร้อยออดก็จะดับไปครับผม สำหรับลูกโม่นะครับ ตัวนี้นะครับก็คันนี้ก็จะเป็นของบริษัท เอ็น เอส เค Interproduct อยู่ที่โคราชนะครับผมให้ลูกโม่ทั้งลูกโม่เลยครับ ตัวนี้จะเป็นโม่ สี่ คิว นะครับ รถรุ่นนี้ก็สามารถทำลูกโม่ได้ตั้งแต่ สาม คิว สาม คิว ครึ่ง สี่ คิว นะครับ ทำได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับด้านบนนี้นะครับก็จะเป็นถังบรรจุน้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด ห้าร้อยห้าสิบ ลิตรนะครับ มีตัวเลขบอกนะครับ น้ำมีประโยชน์ในส่วนของเวลาเราไปเทหน้างานนะครับ เรื่องการล้างลูกโม่นะครับ หรือฉีดลงพื้นพื้นผิวเพื่อ เตรียมความพร้อมในการเทปูนลงไปนะครับผมก็จะมีในส่วนของชุดเกียร์นะครับ ชุดไฮดรอลิกต่างๆนะครับ ลูกโม่ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นรถลูกค้าของคงกรีตคอนกรีตนะครับคงคาคอนกรีตนะครับ ซื้อเพิ่มเข้าไปนะครับ ชุดอุปกรณ์ด้านท้ายนะครับ ก็จะมีในส่วนของคันโยกตัวนี้นะครับ มีคันโยกลูกโม่นะครับ ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคันเร่งรอบนะครับ เวลาปั่น นะครับปั่นแล้วก็ควบคุมการเทนะครับ ต่างๆนะครับ เป็นชุดนะครับตัวนี้ก็เป็นสายยางฉีดน้ำด้านล่างนะครับด้านบนก็จะฉีดน้ำเข้าโม่นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นชุดในส่วนของ ชุดเทนะครับมีรางเทนะครับในกรณีถ้าต้องหน้างานมันเข้ายากนะครับก็ใช้ตัวช่วยเทแล้วก็ มาดูแผ่นเพจตัวนี้นะครับก็จะระบุบอกนะครับว่าเป็นโมเดลอะไรนะครับแล้วก็ สี่ คิว นะครับถังน้ำห้าร้อยห้าสิบลิตรนะครับผม ผลิตนะครับตัวนี้ก็มีวันที่บอกเนาะแผ่นเพจ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวระบบระบายความร้อนของตัว ชุดต่างๆนะครับผมตัวนี้ ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับรถบรรทุกที่เป็นรถบรรทุกหกล้อ MIXER นะครับสามารถสอบถามข้อมูลเข้ามาที่เพจรถบรรทุกอีซูซุคิงยนต์ได้นะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าดูรีวิวแล้วยังไม่มั่นใจในผลิตภัณฑ์นะครับทางเรานะครับทางทีมงานเรานะครับของอีซูซุคิงยนต์มีทีมทดสอบรถแล้วก็มีรถ ทดสอบเพื่อไปทดสอบหน้างานจริงการบรรทุกจริงนะครับเพื่อไปเทหน้างานทดลองได้ได้เลยนะครับว่าจะเข้าหน้างานได้ไหมถอยเทได้หรือเปล่านะครับเรามีทีมงานทดสอบรถเพียงแค่ลูกค้าแจ้งมาว่าจะให้ไปทดสอบที่ไหนวันไหนอะไรยังไงนะครับในกรณีถ้าลูกค้านะครับ ซื้อจัดซื้อรถไปแล้วนะครับ เราก็ยังลูกค้าอาจจะยังไม่ไม่มั่นใจว่า คนขับจะใช้รถถูกวิธีไหมเราก็จะมีทีมนะครับคอยอบรมพนักงานขับรถให้ในการใช้งานนะครับผมแล้วก็เรามีทีมให้คำปรึกษา ทุกอย่างนะครับมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอบรมพนักงานขับรถนะครับแล้วก็มีสัมมนานะครับ การขับขี่ประหยัดน้ำมันปลอดภัยนะครับ นะครับฝากเพจรถบรรทุกอีซูซุคิงยนต์ไว้ด้วยแล้วก็เบอร์โทรส่วนตัวผมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า ห้า สี่ สาม ศูนย์ ห้า นะครับเซลล์สนุกเกอร์อีซูซุคิงยนต์ครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ